สิริเวชยาน การบริการทางการแพทย์เชิงรุก ฟื้นฟูสภาพร่างกายผู้พิการ ผู้สูงอายุในพื้นที่ห่างไกล สิริเวชยาน หมายถึง รถที่ให้บริการทางการแพทย์อันเป็นมงคล ซึ่งเป็นรถโมบายเคลื่อนที่ ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานชื่อรถให้ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และจากนั้นรถโมบายเคลื่อนที่สิริเวชยาน ได้ออกให้บริการประชาชนในพื้นที่ห่างไกลมาโดยตลอด
ทุกครั้งที่มีรถสิริเวชยานมาเนี่ยเราจะมีหมอที่เป็นแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูเรามีนักกายภาพ เรามีนักกิจกรรมบำบัดของโรงพยาบาลมา ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับคนไข้ที่หนึ่งคนที่ walk in เข้ามาเขาได้รับบริการทั้งประเมิน แล้วก็ได้กับอุปกรณ์กลับไป เป็นอะไรที่มัน one stop service มากตอบโจทย์สำหรับคนที่ค่อนข้างที่ลำบากในการที่จะ walk in ไปที่โรงพยาบาลที่มันไปไกลแล้วลำบากในการเดินทางอะค่ะ
รถโมบายเคลื่อนที่สิริเวชยาน เป็นรถโมบายเคลื่อนที่ที่ให้บริการทางการแพทย์เชิงรุก เน้นช่วยเหลือผู้ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล โดยเฉพาะผู้พิการ ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง ให้ได้รับการบริการทางการแพทย์อย่างต่อเนื่อง ซึ่งถือเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนทุกคนที่เข้าถึงการบริการด้านสาธารณสุข
พอแบบมีรถบริการรถของพระเทพใช่ไหมคะ ก็สะดวกขึ้นนะคะ รู้สึกดีใจมากๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากเลยค่ะ
สำหรับการให้บริการเชิงรุกของรถโมบายเคลื่อนที่สิริเวชยาน ตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ได้รับการบริการทางการแพทย์รวมทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ครั้ง มีผู้รับบริการทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยสาม ราย โดยภาพรวม ผู้ป่วยมีพัฒนาการด้านร่างกายดีขึ้นจำนวน ห้าร้อยยี่สิบสี่ ราย ซึ่งเชื่อว่าในอนาคต จำนวนผู้ป่วยที่เข้ารับการบริการจะมีพัฒนาการด้านสุขภาพที่ดีขึ้นทั้งหมด